ทำไมกระเพาะปลาเก่าถึงมีมูลค่าหลายล้าน กระเพาะปลาน้ำแดงคงเป็นอาหารที่ถูกใจของใครหลายๆคน ด้วยความหนุบหนับของเนื้อกระเพาะปลา ปรุงเข้ากับส่วนผสมอย่างหน่อไม้ ซีอิ๊ว และพริกไทย แต่รู้หรือไม่ว่ากระเพาะปลาที่เรานิยมรับประทานกันนั้น ไม่ได้มาจากส่วนกระเพาะของปลา แถมบางชนิดมีราคาต่อกิโลกรัมแตะหลัก10ล้านบาทกันเลยทีเดียว แท้จริงแล้วกระเพาะปลามาจากส่วนไหน แล้วทำไมกระเพาะปลาถึงมีราคาหลักหลายล้านบาทได้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต ตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่เว็บไซต์ vietjetair.com จริงๆแล้วนะคะ กระเพาะปลานั้นมีชื่อในภาษาแต้จิ๋วว่าคือเขีย ซึ่งแปลว่าถุงลม ซึ่งก็จะมีหน้าที่สำหรับควบคุมการลอยตัวของปลานะคะ พูดง่ายๆก็คือเป็นอวัยวะที่ช่วยปลาสำหรับการว่ายน้ำนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่ากระเพาะปลานั้นมักเป็นวัตถุดิบสำหรับประกอบเป็นอาหาร อย่างเช่น กระเพาะปลาน้ำแดง หรือว่ากระเพาะปลาผัดแห้ง แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วทำไมมันถึงแพงล่ะ ถ้าเราจะหาคำตอบกันเนี่ย ก็คงต้องไปดูแหล่งที่มีการบริโภคกระเพาะปลามากที่สุดในโลก นั่นก็คือประเทศจีนค่ะ สำหรับประเทศจีนนั้นนะคะ กระเพาะปลาเป็นสิ่งที่ผู้คนบริโภคกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถัง หรือประมาณกว่าพันปีที่แล้ว โดยในตำราจีนนั้นมีการบอกว่ากระเพาะปลามีสรรพคุณอย่างเช่น บำรุงเลือด ตับ และไต เลือดลมไหลเวียนดี เพิ่มกำลังวังชา เพิ่มอายุวัฒนะ และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้กระเพาะปลาได้กลายมาเป็นหนึ่งในเครื่องบรรณาการจากหัวเมืองชายฝั่งทะเล ที่ถวายให้แก่ฮ่องเต้ และเป็นสิ่งที่ชาวบ้านทั่วไปนิยมรับประทานในช่วงโอกาสพิเศษ อย่างเช่นวันเกิด วันตรุษจีน หรืองานแต่งงาน ในเวลาต่อมานะคะ ก็มีประเพณีที่คนจีนส่วนใหญ่นั้นเลือกที่จะเก็บกระเพาะปลาเหล่านี้เอาไว้ เพื่อให้ลูกสาวหรือว่าลูกสะใภ้ของตัวเองได้ทานตอนช่วงตั้งครรภ์ เพราะเขานั้นมีความเชื่อว่ากระเพาะปลานั้นจะเป็นการช่วยบำรุงสุขภาพ แล้วก็ยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเด็กในท้องได้ด้วย นอกจากนี้ยังให้แม่รับประทานหลังคลอดลูก เพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาแข็งแรงได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงจะได้มีน้ำนมเยอะๆให้ลูกได้ดื่มกิน จากเรื่องราวนี้เองค่ะ ก็เลยทำให้ชาวจีนนั้นยกย่องกระเพาะปลาให้เป็นโสมทะเล และเป็นหนึ่งในสี่อาหารอันโอชะของท้องทะเล ร่วมกับหอยเป๋าฮื้อ ปลิงทะเล และครีบฉลาม พอเรื่องเป็นแบบนี้ ครอบครัวชาวจีนจึงเริ่มเก็บสะสมกระเพาะปลากันมากขึ้น ถึงขั้นเก็บกันเป็นสินทรัพย์ เป็นมรดก รวมถึงมีผู้ประกอบการบางรายก็ซื้อเก็บด้วยเช่นกัน อย่างที่เราเห็นได้ตามร้านรับซื้อกระเพาะปลาย่านเยาวราช ทีนี้คำถามต่อมาที่หลายคนน่าจะสงสัยนะคะว่า แล้วทำไมกระเพาะปลาที่เราทานกันเนี่ย บางร้านก็มีราคาแพงมาก บางร้านก็ราคาธรรมดาปกติ คำตอบเนี่ยมีหลายเหตุผลค่ะ เหตุผลแรกก็คือกระเพาะปลาน้ำแดงที่ส่วนใหญ่ได้ทานกันเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ได้ทำมาจากปลาแท้ๆค่ะ แต่เป็นกระเพาะปลาเทียมที่ทำมาจากหนังหมู และสำหรับผู้ที่อยากรู้นะคะว่าสิ่งที่เราทานเข้าไปเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของปลา หรือเป็นส่วนหนึ่งของหนังหมูกันแน่ เราก็สามารถสังเกตได้เอง โดยถ้าเป็นกระเพาะปลาจะมีลักษณะทรงโค้ง เรียบและเนื้อแน่น แต่หากเป็นหนังหมูเนี่ยจะมีรูปร่างที่แบน หยาบ และมีฟองอากาศกระจายทั่วผิว อีกส่วนหนึ่งนะคะที่แม้ว่าจะเป็นกระเพาะปลาแท้ๆ แต่กลับมีราคาถูกเนี่ย ก็เพราะว่ากระเพาะปลาที่นำมาใช้นั้นเป็นแบบทอด ที่เป็นการนำกระเพาะปลาตากแห้งมาทอดจนฟู จะมีอายุในการเก็บที่ไม่นาน ซึ่งต่างจากกระเพาะปลาที่มีราคาแพง ที่เป็นการเอาถุงลมปลาแบบสด มารีดน้ำออกจนหมด แล้วนำไปตากแดดให้แห้งสนิทเท่านั้น ซึ่งสามารถรักษาคุณภาพและอายุของวัตถุดิบได้ดีกว่า รวมถึงมีรสชาติและเนื้อสัมผัสที่ดีกว่าอีกด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าแม้จะเป็นกระเพาะปลาสดเหมือนกัน ก็ยังมีราคาที่ต่างกันค่ะ ประเด็นคืออะไรที่ทำให้กระเพาะปลาสดเหล่านี้มีราคาที่ต่างกันล่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือพันธุ์ปลา ยิ่งถ้าสูญพันธุ์ไปแล้วหรือหาจับได้ยากก็จะยิ่งมีราคาสูง ปัจจุบันกระเพาะปลาที่ติดหนึ่งในอันดับที่มีราคาแพงที่สุดอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านบาทต่อกิโลกรัมค่ะ เป็นสายพันธุ์กิมจี้ ซึ่งเป็นชนิดปลาน้ำลึกที่หาได้ยาก และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายของประเทศจีนแล้ว ต่อมาคือลักษณะของกระเพาะปลา ยิ่งมีขนาดใหญ่ ยิ่งดี แล้วก็ต้องมีสภาพสมบูรณ์ นอกจากนั้นความเก่าก็สำคัญค่ะ เพราะคนเชื่อว่ายิ่งกระเพาะปลามีอายุจะยิ่งช่วยเพิ่มสรรพคุณเป็นยาบำรุงมากขึ้น ซึ่งความเก่านี้เองจะสังเกตได้จากสีของกระเพาะปลา ยิ่งสีเหลืองเข้มแปลว่ายิ่งมีความเก่ามาก นอกจากนี้กระเพาะปลาที่ดีควรมีกลิ่นน้ำทะเลอ่อนๆ แต่ไม่มีกลิ่นคาว แล้วรู้หรือไม่คะว่าเพศของปลาก็เป็นตัวกำหนดราคาเช่นกันค่ะ หากกระเพาะปลาทั้งสองมีลักษณะที่ไม่ได้แตกต่างกัน แต่มีเพศต่างกัน โดยปกติแล้วกระเพาะปลาเพศผู้จะมีราคาที่สูงกว่าเพศเมีย เนื่องจากกระเพาะปลาเพศผู้จะมีความหนา เนื้อแน่น และไม่ละลายในปาก รวมถึงเชื่อว่าจะมีสรรพคุณที่มากกว่า ขณะที่กระเพาะปลาเพศเมียมีความบางและอ่อนนุ่มมากกว่า ส่วนปัจจัยสุดท้ายก็คือแหล่งที่มาค่ะ หากจับปลาได้ที่ทะเลจีนตะวันออกหรือทะเลจีนใต้ จะถือว่ากระเพาะปลาที่ได้นั้นมีคุณภาพมากเมื่อเทียบกับแหล่งอื่นๆ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของกระเพาะปลา ซึ่งเราก็พอสรุปได้นะคะว่า ราคาของกระเพาะปลาที่สูงนั้นเกิดมาจากความเชื่อเรื่องสรรพคุณการเป็นยาบำรุง และความต้องการที่ยังมีอยู่มาก ขณะที่จำนวนสินค้านั้นหาได้ยากขึ้น และถ้าถามว่ามูลค่าของกระเพาะปลาที่ราคาสูงหลัก10ล้านบาทเป็นเรื่องแปลกหรือไม่ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองส่วนบุคคล เพราะของสะสมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่า นาฬิกา เหรียญคริปโตเคอเรนซี กระเป๋าแบรนด์เนม หลายๆอย่างก็มีมูลค่าที่สูงมากได้ เพราะขึ้นอยู่กับกลุ่มคนที่ยอมจ่ายสิ่งเหล่านั้น ว่าเห็นคุณค่าจากราคาที่จ่ายไปหรือเปล่า ก็เท่านั้นเอง สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต ตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่เว็บไซต์ vietjetair.com
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย